คอเกมเฮ Fujifilm เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่สำหรับแอป instax for Switch ที่จะทำให้แฟนๆ ของ Super Mario ต้องกรี๊ดเหลือเกิน Fujifilm อัปเดตแอปพลิเคชัน instax mini Link for Nintendo Switch พร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น พร้อมกับการเปิดตัวเซตของขวัญพิเศษที่มีการออกแบบที่สุดแสนน่ารัก ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ instax AiR Studio ฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณสามารถตกแต่งภาพของคุณด้วยตัวละคร และองค์ประกอบจากเกม Super Mario และสร้างภาพถ่ายที่มีชีวิตชีวา Click to Collage ฟีเจอร์ที่ช่วยให้คุณสามารถสร้างภาพคอลลาจสไตล์ photo booth ที่รวมถึงตัวละครและสิ่งของจากจักรวาล Super Mario ในเฟรมเดียวกัน เซตของขวัญพิเศษ Special Super Mario Question Block Case เซตพิเศษที่มาพร้อมกับเครื่องปริ้น instax mini Link สาม และเคสลายบล็อก ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบล็อกปริศนาในเกม Super Mario ราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเซตที่จะทำให้แฟนๆ Nintendo ต้องกรี๊ดเหลือเกิน นี่คือของขวัญที่สุดแสนเหมาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง Fujifilm ต้องการที่จะนำประสบการณ์การเล่นเกมไปสู่ระดับใหม่ โดยไม่ให้จำกัดเพียงแค่การกดปุ่มแชร์แต่เป็นการนำความทรงจำและความท้าทายในโลกเกมออกมาให้ชัดเจนในโลกแห่งความจริงการร่วมมือกับ Nintendo ในโครงการนี้ได้เปลี่ยนทุกภาพสกรีนช็อตในเกมให้กลายเป็นภาพฟิล์ม instax ที่สวยงาม และมีค่าควรรักษา และนี่คือสิ่งที่ทำให้ฟีเจอร์ใหม่ๆ นี้เป็นเรื่องน่าสนใจ การอัปเดตแอปพลิเคชันนี้ไม่ได้เพียงแต่เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ แต่ยังเป็นการเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกมของคุณอีกด้วยฟีเจอร์ instax AiR Studio จะชวนแฟนๆ มาเข้าสู่โลก Mushroom Kingdom โดยการใช้ตัวละครและองค์ประกอบไอคอนิกจากเกม Super Mario มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพถ่ายของคุณขับเน้นไปที่ความสนุก และความท้าทายในการสร้างภาพถ่ายที่ไม่เหมือนใคร แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น แอปพลิเคชันนี้ยังมีฟีเจอร์ Click to Collage ที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างภาพคอลลาจสไตล์ photo booth ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ถ่ายภาพต่อเนื่อง หก ช็อต ในเวลา สาม วินาทีคุณก็สามารถสร้างภาพคอลลาจที่มีตัวละครและสิ่งของจาก Super Mario อยู่ในเฟรมเดียวกันได้ ซึ่งเป็นการพัฒนาขึ้นจากแอปเวอร์ชันแรกที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ช่วยให้คุณสามารถตกแต่งภาพสกรีนช็อตจาก Nintendo Switch ด้วยกรอบรูปและสติกเกอร์ลิขสิทธิ์แท้ และสิ่งที่ทำให้เซตของขวัญนี้เป็นของขายดี เซต Special Super Mario Question Block Case Bundle ไม่ได้เพียงแต่มีการออกแบบที่น่ารัก แต่ยังมีคุณภาพที่คุ้มค่าด้วยรวมถึงเครื่องปริ้น instax mini Link สาม และเคสลายบล็อก ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Super Mario ซึ่งทำให้เซตนี้เป็นของขวัญที่สุดแสนเหมาะสำหรับแฟนๆ Nintendo ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ราคาและวันที่วางจำหน่าย แอปพลิเคชัน instax mini Link for Nintendo Switch จะมีการอัปเดตใหม่ ให้ดาวน์โหลดฟรี ในขณะที่เซตเคส Special Super Mario Question Block Case Bundle จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศไทย ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซื้อได้ที่ร้านค้าของ Fujifilm และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และนี่คือสิ่งที่เราต้องการทราบจากคุณ คุณคิดว่าฟีเจอร์ใหม่ๆ นี้จะช่วยให้ประสบการณ์การเล่นเกมของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร คุณเคยใช้แอปพลิเคชัน instax for Switch มาก่อนไหม แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นเลย เราต้องการทราบว่าคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการอัปเดตแอปพลิเคชัน และเซตของขวัญพิเศษนี้